สวัสดีเช้าจ้าท่านผู้ชมแอฟริกาใต้นะคะเล่าสู่กันฟังวันนี้เพิ่งตื่นนอนท่านผู้ชมยังไม่ล้างหน้านะตื่นเต้นมากเลยนะคะน้องสาวกำลังจะลงเครื่องนะคะพี่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะก็น้องนุ่งนะคะหรือว่าพนักงานคนงานชุดแรกที่จะมาทำงานกับพี่นะคะวันนี้พี่นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็จะรีบไปร้านค้าจะไปซื้อไก่อบไก่ย่างนะคะเพราะว่าเดินทางมา เอ่อ สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงนะคะจากเมืองไทยมาแอฟริกาใต้ใช้เวลานานมากเขาเหนื่อยท่านผู้ชมโอ้ยควันควันควันข้าวเหนียวใกล้จะสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะไปรับน้องสาวท่านผู้ชมน้องสาวหลานสาวนะคะหรือว่าพนักงานชุดแรกของเรานั่นเองนะคะบ้านนวดแอฟริกาใต้ท่านผู้ชม ไปค่ะ ตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราจะไปรับกันวันนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะคะเครื่องลงไปรับน้องกันค่ะบ๊ายบายตื่นเต้นมากนึ่งข้าวเหนียวไปซื้อไก่ย่างกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วค่ะทุกท่านฝั่งด้านล่างนะคะเราจะเข้าไปรับน้องๆกัน ตื่นเต้นมากนะคะเครื่องลงจอดแล้วค่ะเดี๋ยวพี่กัญญาจะพาเข้าข้างในนะคะไปไปรับน้องสาวกันค่ะท่านผู้ชม They come already love you go take them go feed them. อ้ายมาแล้วมาแล้วผ่านแล้วค่ะน้องสาวผ่านแล้วไปฝั่งโน้นเลยนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะ กำลังตามไป เดี๋ยวไปทักทายกันนะคะ ไปทักทายกัน เจอกันแล้วนะคะท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ยดีใจมากเลยน้องสาวน้องสาวคะมาที่นี่ค่ะ เป็นไงบ้างพี่สัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหม เก่งมากเก่งมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปนั่งรถกันนะคะไปนั่งรถกัน แล้วถึงแล้วกลับบ้านกลับบ้านยิ้มหน่อยค่ะ ถึงแล้วว้ายแอฟริกาใต้ เออส่งเสียงนะเฮ้ยอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าส่งเสียงนะลูกคุณนะคุณนะเอออายกล้องอายกล้องมันงามหลายกล้อง เขายังเมื่อยอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยคุยกันเด้อเอาสับนิลาบ๊ายบายบ๊ายบาย อาหารมื้อแรก <laughs> อาหารมื้อแรก พาน้องๆมากินชูชิค่ะ ชูชิยังไม่มานะคะ ดูสภาพแต่ละคนนะคะ โรยลาวค่ะโรยลาว ไปค่ะ ไปไปไปฝนตกฝนตก บ้านเนี่ย คักอยู่วะ
คักอยู่ค่ะ
คักอยู่ค่ะอย่าเมาเด้อ อ๋อคุณไนท์ค่ะ น้องเกดบ๊ายบาย โอเค คืนแรกนะคะ วันนี้คืนแรก คืนแรกนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย